กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ ระหว่างที่ดูยูทูบไปเจอแบบนี้มา Beekeeper เกมเหี้ยอะไรวะ แต่ดูจากทรงแล้วเออไม่ต้องบอกว่าเกมอะไร น่าจะเป็น Bee Swarm เวอร์ชันอัปเกรดแบบ สามล้าน Welcome to Beekeeper ในโลกนี้ให้เราเก็บเอ่อน้ำผึ้งโอ้ใช่เลยแต่เพื่อทำงาน โอ้โหอันนี้ใช่เลยเนี่ยมี mountain เราสามารถหา เอ็น พี ซี เพื่อจะอัพ quest เนี่ยใช่เลยดูยังไงก็ Bee Swarm เวอร์ชันใหม่ ไม่รู้ว่าเขาได้ของกับเพื่อไอโอเน็ตหรือยังแต่แต่ดูแบบนั้นน่าสนใจดีเข้าไปเล่นดิครับแล้วทำไมล่ะ ว้าว
ว้าว
ก็มาเป็นภาพเบลอเลยว่ะ เฮ้ยอาจจะ เนี่ย มีสล็อตให้เราเล่นด้วย คือกูสามารถ save ได้เหรอเอาสล็อตหนึ่งดิเพราะกูไม่เคยเล่น อ่ะ What loading fail what the fuck version two handler อ่ะ แล้วกูเดินได้ yes โอ้ Bee Swarm เนี่ย Bee Swarm เวอร์ชันใหม่ชัดเลย เออว่ะเนี่ยดูไงก็ Bee Swarm อ่ะแต่เป็น Bee Swarm เวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม โอ้ทำไมเสียงเกมเบาอ่ะก็กูลืมไปว่ากูปรับเบานี่หว่า เกมนี้ไม่มีเสียงเพลงว่ะ สงสัยจะเพิ่งทำมั้งเนี่ย เออ ดูที่ผึ้งเราก่อน ไม่มี คอมมิศูนย์ ผึ้งผมนี่ไง เบสิกเอ็ก โอ้ช่องนี้ก็ใหญ่ชิบหายเลย เบสิกเอ็กวาง แปะ เราได้อะไร Rat bee Rat bee น้ำผึ้งหนูปะ ไม่ นี่ไง มันเป็นเอามาจาก Bee Swarm Rat bee ผึ้งสีแดง โอเค quest เรายังไม่มี เราไปเราไปหา quest ก่อนโอ้ยหมีสีน้ำตาลเรา เอา quest ได้ไหมอะไม่ได้มั้งเนี่ย นี่ขึ้นรูป quest เลย ตรงไหนรับ quest วะ โอ้ทั้งเซิร์ฟเกมเนี้ยเพิ่งเปิดแล้วดูทรงเนี่ยดูดิ อันนี้ป่ะ นี่ไงหมีสีดำอ่าเออเออโอเค โอเค quest คืออะไร เอ้าไหน quest มึงอะเฮ้ย quest อะอ๋อ นี่ไง ให้ไปที่ Daisy Field อะไรจะ Daisy Field อันนี้ป่ะ ลองไม่รู้ว่าลองเดินมั่วๆดูอะ นี่ไงอันนี้จริงด้วย โอ้โหทำ Bee Swarm เวอร์ชัน ดูแนว simulator มากขึ้น ปกติ Bee Swarm มันจะออกแนวแบบ Roblox สมัยแรกๆเลย เออ นี่เก็บ red pollen เพื่อให้ได้คูณสองแง่ แง่ แง่ โอ้โหมันเก็บช้ามาก เออ เก็บ เก็บบูทด้วย เก็บบูทอ่ะ กระเป๋ากูเต็มแล้ว อีชิบหาย กระเป๋าเกมนี่มันเต็มง่ายไปไหมเนี่ย แล้วทำไมรู้สึกว่าเพิ่งเริ่มเริ่มต้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเหมือนกันหมดนะเห็นไหมเนี่ยคนนี้ก็มีแรปบีคนนี้ก็มีแรปบีแล้วก็ คนนี้ไม่มีแรปบีตรงไหนเขาน่าจะเล่นอ่ะแล้วมั้งดูดิเขาเปลี่ยน เนี่ยนี่เป็นเพิ่งเริ่มต้นทั้งหมดเลยมั้ง เออไม่ก็เกมนี้ก็จะมีให้เราเติมด้วยคือเอ่อ noob bee ผึ้ง noob ซื้อแล้วจะมีพลัง powerful ระดับ ultimate แบบ limited ด้วยนะมึงสี่ร้อยห้าสิบอะไรเนี่ยสามารถมีแค่แค่ตัวเดียวต่อหนึ่ง player แล้วมันจะไม่กลับมา คือมันจะไม่กลับมา คือมันคือกูซื้อรอบเดียวแล้วไม่ต้องรอชาติหน้าเหลือก่อนจะมันจะกลับมา อันนี้เป็น shop เอาตรงมือผมอยากซื้อกระเป๋ากระเป๋าเกมนี้ดูตรงและสำคัญมาก กระเป๋า นี่มึงข้ามมาจากไหนวะเนี่ย ดูนี่เนี่ยสีโอ้โห แม่ง เกมนี้ดูตรงแล้วก็น่าจะเป็นเกมแนวเอ่อฟาร์มตามธรรมดาของ Bee Swarm แต่เราเฟซเสร็จก่อนโอ้ยไม่รู้มีเพิ่มก่อนนี้หรือเปล่าแต่กูส่วนใหญ่ก็มีแค่นี้ทำไมผึ้งไม่ชอบมาอยู่ใกล้กูอะ รู้ไหมสงสารคนเก็บหน่อยเนี่ยลำบากจะตายแล้วเนี่ย มาช่วยเออ เออ เออ เรียบร้อยเสร็จแล้วไม่ต้องมาช่วยเลยกูไปส่ง quest แล้ว ขอเป็นพื้นที่สีแดงได้ไหมอ่ะผึ้งเรามันจะมีประโยชน์ ผึ้งเราเป็นผึ้งแดงด้วย Thanks โอเคกูได้มาเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีสองร้อยห้าสิบพันนี่ ได้เงินมาห้าสิบบาทใช่ไหม ให้ไปเก็บที่ Blue Flower ก็น่าจะตรงนี้โอ้ไม่หนักกว่าเดิมอีก เก็บ อืม ผึ้งกูอยู่ไหนวะไอ้สัตว์แม่งอยู่บนเปลแล้วกัน เอาเก็บเต็มแล้ว เนี่ย มา convert เลย เออแปรรูปไอ้แปรรูปเกสรให้กลายเป็นน้ำผึ้ง นี่เกมนี้มันไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม ก็จะมีโค้ดด้วยเออ ก็จะมี dark mode กับ dark mode กับ white mode ใช่ไหม อันนี้อะไร เป็นโหมดเชี่ยอะไรวะเนี่ย อันนี้อันนี้อะไรวะ นี่มันคืออะไร อันนี้มันคืออะไรน่าจะเป็นเปลี่ยนสีได้ตามธีมมั้งเนี่ย เอา dark mode นี่แหละแอบเดี๋ยวมีโค้ดด้วยเดี๋ยวผมขอไปหาโค้ดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา โอเคคุณผู้ชมหลังจากที่ผมได้ทำการไปหาโค้ดมาก็เจอโค้ดแล้ว อ่ะโค้ดนี้โค้ดแรก sorry for the อันนี้ใช้ได้ป่ะเฮ้ยใช้ได้ว่ะเฮ้ย Demon Egg เย้ เฮ้ยโค้ดนี้ยังใช้ได้คุณผู้ชมอย่าลืมใส่ไอ้ Demon Bee มาเลยว่ะแบบเกตาลี่โอ้ยหน้าตา Demon Bee โอ้ยเจ็ดเป็ดหน้าตามัน อันเก่าดูดีกว่าเลยตรงต่อไปโค้ดต่อไปครับเป็น วันเคโค้ดทูได้ตังค์มาปะ อ้าวคนนี้ใช้ไม่ได้แล้วอ่ะ ก็ เพราะว่าช่างมันกันแน่แต่อย่างน้อยเราได้ของดีมาเยอะอยู่นะ สตาร์เออสตาร์เอ็กเรา ปึ๊บปุ่มบุ้มดีโอ้โห โค้ดดีขึ้นอ่า ไอ้ทวีมาวู้ทวีมาร้อยยี่สิบเลยว่ะเฮ้ยทวีมาไม่ได้เยอะนะเนี่ย เยอะอยู่เยอะอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวมันให้ผึ้งกินยังไงอะ เฮ้ยทวีมันต้องให้กินได้ดิเฮ้ย เนี่ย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 มึงจะไม่แดงไม่แดงดูหน้าตา Demon Bee ดิคุณผู้ชมหน้าตาร้ายกาจมาก เรามี Royal Jelly อยู่เท่าไหร่กูไม่รู้นะมีอยู่เจ็ดอันใช่ไหมเราจะเปลี่ยนเออ นี่ นี่ไงเปลี่ยนนัดบีปึ้มโอ้โหเปลี่ยนปุ๊บที่ตัวเดิมเปลี่ยนควยอะไรเนี่ย เปลี่ยนรอบนึง ดิซี่บี พึ่งเกียร์อะไรวะเนี่ย เพราะว่าเราจะใช้เยอะคุณผู้ชมส่วนโค้ดเนี่ยจะทิ้งจะทิ้งไว้ตรงใต้คำอธิบายนะไม่ใต้ใต้มันขยับ โอ้ แม่งพอมีผึ้งปุ๊บเก็บทุกอย่างรวดเร็วนี้โอ้โห แม่กระเป๋าเราเพิ่มด้วยนะคุณผู้ชมผมก็สังเกตปกติร้อยห้าสิบแต่นี่แม่งคูณสองเข้าไปเลย อ่าเพื่ออย่าลืมใส่โค้ดกันเยอะด้วย ถ้าพวกมึงอยากจะ เล่นง่ายๆอะนะ เออแบบนี้ถามว่ามันก็ Bee Swarm มันก็เหมือนเอามารีเมคเข้ามากกว่านะ คือมันเหมือน Bee Swarm แต่แค่มันรีเมคทั้ง map เลยรีเมคพึ่งเลยผมไม่เชิงว่ามันกรอบไหน ผมว่ามันออกแนวรีเมคมากกว่าตอนนี้ก็เก็บจะเต็มแล้วโอเคภารกิจสำเร็จแล้ว ผึ้งหมีดำ โอเค เราเสร็จไว้แล้ว เอ้า อะไรอ่ะโอเค ให้ไปเก็บตรง Poppy Field Poppy Field นี่ไปจุดนู้น ตอนนี้ก็มีผึ้งโอ้น้ำผึ้งอยู่พันสองร้อยห้าสิบซึ่งถือว่าเยอะมากๆอ่ะ บวกอันนี้เป็นพันห้านะแล้วก็จะไปซื้ออุปกรณ์ใหม่กัน แต่ใดกันนี้ไม่มีเสียงเพลงอ่ะหรือว่ามันมีก็ไม่รู้นะ โอเค ปัดดีเราจะซื้อกระเป๋าก่อนเพราะกระเป๋าเกมนี้ เพราะเรามีผึ้งดีอยู่แล้วเราต้องการกระเป๋าที่ดีกว่าเดิม โอเคค่ะเหลือตังค์อีกเก้าร้อยใช่ไหมโอ้โหมึง ข้ามขั้นกันมาเลย อ่ะ เราได้เป็นเอ่อพั่วอันนึงแล้วก็ได้โอ้กระเป๋าเก็บได้ตั้งพันห้าเนี่ย หกร้อยห้าสิบ เราทำเวทอันนี้เราก็จะแค่นี้นี่นะ อ่ะคุณผู้ชม นี่ไงโอ้โหพึ่ง สีแดงเรามีเยอะอยู่มั้ง Legendary เลยอันนี้จะเก็บไม่ยาก เฮ้ย เดี๋ยวไม่มีบูธแบบสีขาวด้วยคุณผู้ชมปกติไม่มีนะเนี่ย โอ้โห ปกติไม่มีบูธแบบสีขาวนะเนี่ย ปกติมันจะมีแบบบูธสีแดงสีน้ำเงินนะแต่สีขาวมันจะไม่มีบูธใช่ไหมถ้าผมจำได้ไม่ได้รู้ว่าไม่ได้เล่น Bee Swarm นาน ต้องไปว่าคลิปนี้ขอจบไปนะถ้าชอบเออได้นะแต่ก็แบบใครที่อยากเล่นทิ้งไว้ตรงล่างจะทิ้งไว้ตรงใต้คำอธิบายแล้วก็ส่วนโค้ดเนี่ยก็จะทิ้งไว้ตรง ไว้ตรงคอมเมนต์ก็จะเราจะไปใช้โค้ดกันด้วยถ้ามึงอยากจะเล่นง่ายเรื่องใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ